สวัสดีครับ และนี่คือรายการจิบฝันบันดาลใจครับ รายการเรียลลิตี้ที่จะพาน้องๆนิสิตนักศึกษาปีที่ สาม และปีที่ สี่ นะครับไปสัมผัสกับประสบการณ์จริงๆนะครับกับไอดอลของเราจาก สิบ อาชีพที่วัยรุ่นไทยอยากทำมากที่สุดนะครับ ครั้งนี้ครับต้องขอบคุณ Nescafe ทรี in วัน นะครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆนะครับโดย สิบ อาชีพมีดังนี้ครับ
เชฟ วิศวกร ผู้กำกับภาพยนตร์ ช่างภาพ สถาปนิก แอร์โฮสเตส นักการทูต นักพัฒนา ดีไซเนอร์ และศิลปินนักร้อง
และอาชีพที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ นั่นก็คืออาชีพสถาปนิกครับ ตึกราบ้านช่องที่เราอยู่กันเนี่ยนะครับล้วนผ่านกระบวนการคิดมาจากอาชีพนี้แล้วทั้งสิ้นครับ และนี่คือ สาม คนที่เข้ามาสู่รอบสุดท้ายของอาชีพสถาปนิกครับ เชิญทั้งสามคนครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนที่หนึ่ง ไอซ์ วัศวัฒน์ รุจิรภูมิ หนุ่มสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ที่มีความเชื่อที่ว่าสายอาชีพสถาปนิกเก่งได้จากประสบการณ์ และนี่คือโอกาสสำคัญที่จะให้เขาได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองกับอาชีพในฝัน
ตั้งแต่ปีสองปีสามปีสี่เราทำโปรเจกต์เราเรียนรู้ตัวเองเราต่อสู้กับตัวเองแล้วเราก็ดูความคิดตัวเองเรามีความคิดอะไรสักอย่างที่มันแบบ นอกกรอบออกไปคิดว่าผมค่อนข้างพอใจกับความคิดนอกกรอบของผมเท่านั้นแล้วอ่ะมันทำให้คนต้องรู้สึกว่าต้องสนใจเราอ่ะเขาอยากเห็นพัฒนาการหรือเขาอยากเห็นเข้าไปทำงานจริงๆแล้วที่เป็นสถาปนิกจริงๆแล้ว ว่าเราจะพัฒนาไปทางไหนหรือเราจะเป็นยังไง
ผู้เข้าแข่งขันคนที่สอง เทมส์ เทมนที โสพลรัตน์ นักศึกษาสถาปัตย์เอกอินทีเรีย จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผู้ผ่านผลงานการออกแบบมาอย่างโชคโชน วันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะเข้ามาสัมผัสกับอาชีพสถาปนิกแบบเต็มขั้น
ตอนเด็กๆอะครับชอบดูหนังสือเกี่ยวกับการออกแบบตกแต่งภายในอะฮะก็ชอบดูมาเรื่อยๆจนอยากจะลองทำดูบ้างฮะประกอบกับที่ตัวเองเนี่ยชอบวาดรูปอยู่แล้วด้วยอะครับอาจารย์ก็บอกเออน่าจะมาเรียนทางนี้ดูอะครับก็เลยตัดสินใจมาเรียนทางด้านนี้ครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย ทีโน่ กฤษดาซิมเจริญ หนุ่มสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้มีความมุ่งมั่นและใฝ่ฝันอยากเป็นสถาปนิกเต็มตัว วันนี้เขาพกความตั้งใจมาเต็มร้อย เพื่อที่จะทำความฝันของเขาให้เป็นจริง
เป็นคนชอบวาดรูปก่อนได้วาดรูปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้ศึกษาว่าเออคณะสถาปัตย์เออมีคณะนี้อยู่นะอะไรเงี้ยก็รู้สึกสนใจก่อนเข้าไปเรียนนะครับเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยมันต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยอะต่างจากที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนก่อนเรียนพอเข้าไปเรียนจริงๆนี่ก็แบบเหมือนค้นพบตัวเองว่าเป็นคนชอบคิดชอบออกแบบอะไรเงี้ยครับหมกมุ่นกับความคิดอะไรเงี้ยรู้สึกสนุกก็เลยคิดว่าเออเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่ทำให้อยากเป็นสถาปนิกครับ
เป็นยังไงบ้างที่มาถึงรอบสุดท้ายได้
ดีใจครับ มีโอกาสแล้วก็คว้าไว้ครับผม
ตื่นเต้นไหมได้เข้ามาสู่รอบสุดท้าย
ครับมากครับอยากมาลองใช้ชีวิตแบบการเป็นสถาปนิกดูครับ
แบบว่าที่ไม่ได้เรียนอย่างเดียวลองทำงานดู
ใช่ครับ
อ่ะคนสุดท้ายครับ
ตื่นเต้นมากครับก็อยากรู้ว่าจะได้ทำอะไร
เอาละครับมาถึงไอดอลของเราในวันนี้นะครับนั่นคือผู้ก่อตั้งไอดินอาร์คิเทคครับพี่เป้จีรเวช หงสกุลครับ
คุณเป้ จีรเวช หงสกุล สถาปนิกหนุ่มมากประสบการณ์ เจ้าของบริษัทไอดินอาร์คิเทคเจ้าของรางวัลสถาปัตยกรรมที่สมควรเผยแพร่ปี สองพันสิบ วันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองให้กับน้องๆที่มีความฝัน และนี่คือไอดอลคนที่ห้าของจิบฝันบันดาลใจ คุณเป้ จีรเวช หงสกุล
พี่เป้ครับ
ครับ
การเป็นสถาปนิกที่ดีนะครับควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับพี่
รักก่อนครับ passion เนี่ยผมค่อนข้างจะให้มาเป็นข้อหนึ่งเลยแล้วกัน
ข้อแรกเลย
คืออาชีพนี้ทั้งเหนื่อยทั้งกดดันงานสถาปัตยกรรมเนี่ยออกแบบก็เกือบปีแล้วสร้างอีกสองปีสามปีอยู่กับมันไปอีกสามปีมันนานมากเพราะฉะนั้นต้องรักมากๆแล้วพอเรารักปุ๊บเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยเหมือนผมผมรู้สึกว่าผมสนุกไปวันๆผมไม่ได้ทำงาน
อืม อืม ครับ และก่อนที่จะไปเข้า mission ครับ Nescafe ทรี in วัน ครับ ขอมอบ Career Path ครับ part ที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจให้น้อง ๆ ไปสู่ความสำเร็จครับ เอาละครับ ได้เวลาที่ผมจะต้องฝากน้องๆทั้งสามคนไปกับพี่เป้แล้วครับ ในการทำภารกิจแรกครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปทำภารกิจแรกกันเลยครับ
พี่เป้ไอดอลของเราพาผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนมายังสถานที่สำหรับการทำภารกิจแรก และภารกิจแรกจะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ
วันนี้นะครับน้องๆเราจะมีภารกิจแรกให้น้องๆทำนะครับก็บางครั้งสถาปนิกเนี่ยก็ต้องแสดง vision กับเมืองบ้างในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆในงานสถาปนิกที่ผ่านมาก็จะมีแคมเปญหนึ่งที่ทางสมาคมทำขึ้นมาก็คือ Change คือการเปลี่ยนแปลง หรือการแก้ปัญหาในกรุงเทพจะให้สถาปนิกเนี่ยมาช่วยกันแก้ปัญหาในในหัวข้อต่างๆหัวข้อของพี่ที่ได้ทำก็คือตัวห้องน้ำสาธารณะก็จะเป็นตัวอย่างให้ให้น้องๆดูก่อน งานนี้จะถูกแบ่งเป็นสอง part part แรกเนี่ยที่จะพูดถึงเอางานดีไซน์เข้าไปแก้ปัญหาเวลาเราทำงานที่มันเกี่ยวกับเมืองเนี่ยเราต้องเข้าใจ context ของเมืองก่อนใช่ไหมห้องน้ำสาธารณะเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวแก้ปัญหาเต็มไปหมดเลยคือไปต้องไป research ข้อมูลก่อนเวลาทำงานต้องเข้าใจ user เรา user เราเรามีพฤติกรรมยังไงในการการใช้ห้องน้ำคราวนี้ part ที่สองเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาด้วยงานดีไซน์ก็ได้เราแก้ปัญหาด้วยวิธีคิดเชิงนโยบายก็ได้ถ้าเราไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมาเลยล่ะแต่เราคิดพลิกพลิกแพลงแค่ระบบการจัดการมันจะเกิดการแก้ปัญหาได้ไหมนี่ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหานอกกรอบของงานดีไซน์ที่เราจะทำจริงๆสถาปนิกก็สามารถคิดอะไรที่มันนอกกรอบกับที่เราเรียนอยู่ก็ได้
ภารกิจแรกไอดอลของเราได้มอบภารกิจให้ผู้เข้าแข่งขันได้ออกแบบเพื่อแก้ปัญหากรุงเทพมหานครภายใต้โจทย์ Change และตอนนี้ไปดูกันเลยว่าใครจะจับสลากได้หัวข้ออะไรกันบ้าง
ได้อะไรกันบ้างครับผม
ไอซ์ได้หัวข้อป้ายรถเมล์ทีโน่ได้หัวข้อถังขยะน่าทิ้ง และเทมส์ได้หัวข้อตู้โทรศัพท์น่าโทร พวกเขามีเวลาแค่สองชั่วโมงในการออกแบบเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ ไปดูกันเลยว่าพวกเขาจะทำออกมาอย่างไร
อยากจะเล่นแบบเป็นถังขยะที่เหมือนกับว่ามันเล่นระดับอะไรเงี้ยเป็นถังขยะที่ดูแล้วมันแบบคนเข้ามาแล้วอยากทิ้งอะไรเงี้ยดูแล้วมันสนุกอะไรเงี้ยครับ
มีฟังก์ชันมากขึ้นกว่าตัวตู้อย่างเงี้ยฮะให้คนเข้าไปใช้มากขึ้นเพราะตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนใช้
พอเราเจอเครื่องปริ้นปุ๊บสบายแล้วปริ้นสอง เอ สี่ สองแผ่นแปะปุ๊บครึ่งหน้าเสร็จแล้ว
พูดถึงไหนกันแล้ววะ
เสร็จแล้วหันไปดูข้างหลังเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรเรา นิ่งสยบความเคลื่อนไหว
ช่างแวะ
เมื่อทั้งสามคนออกแบบเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องนำผลงานไป present กับพี่เป้ เริ่มที่ไอซ์เป็นคนแรก
ครับก็โจทย์ของผมก็คือป้ายรถเมล์ปัญหาของป้ายรถเมล์อย่างอันแรกคือป้ายหาเสียงป้ายจะมาบังบังตรงส่วนถนนนะครับคนที่ยืนอยู่ตรงรถเมล์แล้วก็ป้ายหาเสียงมันเป็นวัสดุเหลือใช้อีกอย่างหนึ่งที่แบบเหลือเยอะมากๆก็เลยใช้เป็นโครงสร้างของป้ายรถเมล์ที่มันจะมีโครงไม้ของมันอยู่เป็นเหมือน light wood frame
จากป้ายหาเสียงเลยเหรอ
ใช่ครับเหมือนกับถ้าสมมติเป็นช่วงหาเสียงแทนที่เราจะวางขวางเหมือนเดิมเราก็มาใส่ไว้ที่เดียวกับป้ายรถเมล์ได้แล้วก็มีนโยบายของรัฐบาลที่เพิ่งเริ่มตอนต้นปีคือกรุงเทพเมืองสู่โลกแทนที่เราจะรอรถเมล์แบบบางคันชั่วโมงละคันเราก็ทำผนังตรงป้ายรถเมล์เนี่ยเป็นที่วางหนังสือที่ให้ประชาชนได้อ่านฟรี
พี่ถามหน่อยไอ อันแรกป้ายหาเสียงที่บอกเนี่ยคือสี่ปีหาเสียงทีนึงอ่ะไม่งั้นไม่มีป้ายมาให้ใช้เยอะขนาดนี้หรอก
เออมันสี่ปีมีครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนได้ตลอดเออจริงคือบางทีเรามองปัญหาแล้วเราคิดว่าเราจะแก้ปัญหามันอาจจะไม่ได้แบบยั่งยืนหรือมันอาจจะมีข้อจำกัดของมันที่เพิ่มขึ้นมาอีกที่ที่เราแบบแค่เราคนเดียวเรามองไม่เห็นเราต้องแบบอาศัยตาคนอื่นอีก
อย่างหนึ่งนะที่เวลาสอนเด็กเรามักจะบอกคือถ้าเพจเนี้ยเราทำเพจ present อะไรสักอย่างแล้วเพจนี้มันปลิวตกไปกลางถนนน่ะคนหยิบขึ้นมาเนี่ยต้องเข้าใจงานนะไม่ต้องพูดงานที่ดีคือดูแล้วรู้เรื่องงานไอซ์ยังต้องอาศัยการอธิบายอยู่ ข้อสามนี่พี่ก็มีเป็น question นะ ฝนตกทำยังไงรถเมล์มาปื๊ดน้ำกระเซ็นโพะเข้าไปนี่จะทำยังไงกับมันจะแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่ามันเหมาะจะมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหม
คนที่สองที่จะต้องออกมา present ก็คือเทมส์กับหัวข้อตู้โทรศัพท์น่าโทร
ครับสำหรับปัญหาที่ผมได้รับนะครับก็คือตู้โทรศัพท์น่าโทรครับจะทำยังไงให้ตู้โทรศัพท์เกิดความน่าเข้าไปใช้ครับเลยนำเสนอผ่านคอนเซปต์ของ chameleon นะครับหรือว่ากิ้งก่านั่นเองครับอยากให้ตู้โทรศัพท์เนี่ยรู้จักที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นพรางตัวได้ไม่ให้บดบังทัศนียภาพครับการแก้ปัญหานี้ฮะผมเลือกที่จะใช้เปลี่ยนเป็นวัสดุโปร่งใสฮะหรือ clear โพลีคาร์บอเนตฮะส่วนโครงสร้างของตู้โทรศัพท์จะใช้เป็นโครงสร้างสแตนเลสฮะเพื่อให้ความรู้สึกเบาแล้วก็ไม่ทึบตันครับ
เทมก็อธิบายเยอะเกิน เขียนจะเยอะไปไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็พร่ำเพ้อพรรณนาด้วยเทคอารมณ์เด็กเรียนน่ะ อารมณ์แบบตามสูตร ติอะไรไม่ได้ เพราะมันทุกถูกต้องหมด แต่แบบมันไม่เร้าใจ มันไม่ว้าวอ่ะ
มาสู่ในเรื่องของดีไซน์ครับดัดแปลงให้เข้ากับบริบทโดยรอบผ่านตัวของ clear โพลีคาร์บอเนตนะฮะถ้าไปสถานที่สำคัญทางศาสนาก็จะดัดแปลงโดยใช้ลวดลายไทยมาใช้ครับตู้โทรศัพท์เนี่ยสามารถตั้งอยู่ได้ทุกที่โดยไม่กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมของบริเวณนั้นนะครับ
ไม่รู้จะถามอะไรเลย <laughs> มันเหมือนมันดีไซน์ตามสูตรหมดอะ เหมือนพี่กำลังฟังเลคเชอร์อะไรที่มันเป็นแบบเป็นขั้นตอน ก็เลยยังไม่มีคำถามอะไรเลยสำหรับงานนี้นะ
แล้วก็มาถึงทีโน่ที่จะต้อง present เป็นคนสุดท้ายกับหัวข้อถังขยะน่าทิ้ง
ครับก็จากโจทย์ที่ได้นะครับก็เป็นได้เกี่ยวกับถังขยะน่าทิ้ง ปัญหาแรกเลยคือเรื่องของถังเนี่ยมีจำนวนน้อย สองเลยคือขยะล้นถัง สามก็คือในเรื่องของรูปลักษณ์ครับไม่ดึงดูดการทิ้งขยะเองเนี่ยเราพยายามศึกษาถึงช่วงวัยหรือกลุ่มคนที่แบบต่างกันเนี่ยครับระยะสบายในการทิ้งของคนเนี่ยก็จะต่างกัน ก็จะแบ่งเป็นสามระดับผู้ใหญ่เด็กแล้วก็ระดับที่เป็นลาดนะครับส่วนเรื่องของรูปฟอร์มหรือรูปลักษณ์เนี่ยก็คือเพิ่ม curve เข้าไปนิดนึงครับเพื่อให้เหมือนกับตัวขยะเนี่ยมันไหลลงไปอะไรเงี้ยครับส่วนสุดท้ายเลยก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มส่วนของถุงพลาสติกบริจาคครับถ้าสังเกตจาก curve เนี่ยจะมีส่วนของด้านใต้ที่มันเหลืออยู่เนี่ยครับก็จะเป็นที่แขวนถุงพลาสติกสำหรับบริจาค ครับ
คอมเมนต์เนี่ยนะ พี่ไม่กล้าทิ้งว่ะ <laughs> เพราะว่าฝาแบบเปิดใช่ไหมเราก็จะไม่ชอบคนก็ไม่อยากเอามือเลอะต้องไปจับฝาแบบโยนนะดีสุดแต่แบบโยนมันก็รับฝนรับน้ำแต่ว่าอันเนี้ยมันก็มีปัญหาตรงที่เราบอกว่ามันจะไม่เลอะขอบเป็นการพับลงมา แต่ส่วนใหญ่แล้วสมมติเราถือถุงกาแฟถุงอะไรมา ต้องเอามือลอดผ่านไอ้คราบสกปรกสกปรกนี่เพื่อเอาล้วงมือเข้าไปทิ้งเนี่ย อื้อหือ จะไม่มีคนทิ้งอะไรนะแต่ชอบไปที่มีห้อยๆถุงพลาสติกอะแต่ก็ก็คงหมดอะวันแรกก็คงโดนขวาดเรียบอะ เหลืออยู่วันเดียวนอกนั้นก็โดนแฮปหมด มีสัดส่วนที่โอเค แล้วมีไอเดียที่โอเคในเวลาสองชั่วโมงก็พยายามแก้ปัญหานู่นนี่นั่น ดีไซน์มีมีตั้งแต่ว่าที่มาปัญหาและจุดตัวจบดูโอเคเพียงแต่ว่าพี่รู้สึกมันแปลกๆอะเพราะคิดแล้วมันไปสร้างปัญหาอื่นเต็มไปหมดเลย ก็จากที่น้องๆ present มานะครับ พี่เอ่อ ขอเลือกงาน ของน้อง
และใครจะเป็นผู้ชนะภารกิจแรก ติดตามได้ในช่วงหน้า
การทำงานของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญในการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ เราไม่ได้มองว่า Architecture มันเป็นแค่ฟังก์ชันหรือแค่ visual ความงามอย่างเดียว แต่ว่าเราให้ความสำคัญกับบริบทข้อมูลชุดพวกนี้ถ้าเราลิงก์มันดีๆเนี่ยมันจะทำให้งานมันดูมีมิติในการอ่านในการเข้าใจที่มันมากขึ้น